นี้เราได้ของฝากนะครับผมจากพี่กฤษดาตะพรมนะครับ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับผม ส่งของมาพี่กฤษดาส่งมาหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งถึงนะครับ เพิ่งถึงพี่กฤษดาบอกว่ามีน้ำพริกกุ้ง ฝากให้ครูแล้วก็ของแก้มบุ๋มกับแก้มเกตนะครับ มีน้ำพริกมา น้ำพริกกุ้งอ๋อ ผัด โอเค น้ำพริกกุ้ง สองถุงนะครับอันนี้ของครู อันนี้ของครูก็มีกุ้งแห้ง ทางแม่สอดมีกุ้งแห้งขายด้วย ถ้าให้เดาน่าจะเป็น กุ้งแห้งจากทางฝั่งพม่าหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เดานะครับ เนี่ยเพราะว่าทางแม่สอดน่าจะใกล้พม่าใกล้ทะเลพม่ามากกว่าทางเรา คุณครู กุ้งแห้งนะครับ แล้วก็มีน้ำพริกเหมือนกันของแก้มบุ๋มกับแก้มเกด ปั๊บ อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้ของแก้มบุ๋มกับแก้มเกดคนละอัน แล้วก็จะมีรองเท้านะครับ รองเท้าของแก้มบุ๋มกับแก้มเกด รองเท้าแบบไหนเนาะเดี๋ยวขออนุญาตแกะนะครับขออนุญาตแกะดู อ๋อ อันนี้ของชอบเขานะครับ <laughs> เมดลิปสติก ปั๊บโอ้รองเท้าสวย ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าใส่ได้หรือเปล่านะครับนี่ ถ้าเกิดใส่ไม่ได้เดี๋ยวให้พวกเขาส่งต่อนะครับให้เด็กๆนี่รองเท้า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวนี้อันเป็นของแก้มเกตนะครับรองเท้าก็น่าจะเหมือนกัน โอเคขอบคุณพี่กฤษดาครับผมจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับผม